สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวภาคค่ำช่อง 7 HD ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชสารแสดงความยินดีไปยังแกรนด์ดุกกิโยมแห่งราชรัฐลักเซมเบิร์กในโอกาสที่เสด็จขึ้นครองราชย์ในวันที่ 3 ตุลาคม 2568 ฝ่าพระบาทในโอกาสอันเป็นสุภมงคลที่ฝ่าพระบาทเสด็จขึ้นครองราชย์เป็นแกรนด์ดุกแห่งราชรัฐลักเซมเบิร์กหม่อมฉันในนามของประชาชนชาวไทยมีความยินดีขอถวายพระพรชัยมงคลและความปรารถนาดีด้วยใจจริงเพื่อฝ่าพระบาททรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงและประสบความสำเร็จในการปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อราชรัฐลักเซมเบิร์กทุกประการ มิตรภาพที่แน่นแฟ้นมั่นคงระหว่างประเทศไทยกับลักเซมเบิร์กนั้นได้ดำเนินมาอย่างสร้างสรรค์อันนำมาซึ่งประโยชน์สุขร่วมกันบนพื้นฐานของความไว้เนื้อเชื่อใจและความเข้าใจซึ่งกันและกันมากว่า 60 ปีของความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างกัน หม่อมฉันเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าภายใต้รัชสมัยของฝ่าพระบาทประเทศของเราทั้งสองจะร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดเพื่อเสริมสร้างความสำเร็จและกระชับความร่วมมือระหว่างกันให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นโดยมีมิตรภาพความสัมพันธ์อันใกล้ชิดระหว่างพระราชวงศ์ทั้งสองเป็นสิ่งผูกพันยึดเหนี่ยวเพื่อความเจริญรุ่งเรืองและประโยชน์ร่วมกันของประเทศและประชาชนของเราทั้งสองสืบต่อไปพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอิรักในโอกาสวันชาติของสาธารณรัฐอิรักซึ่งตรงกับวันที่ 3 ตุลาคม 2568 พระท่านดร.อับดุลลาตีฟ ยะมานรอซีดประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอิรักกรุงแบกแดดในโอกาสวันชาติของสาธารณรัฐอิรักข้าพเจ้ามีความยินดีอย่างยิ่งที่จะขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีด้วยใจจริงเพื่อพลานามัยที่สมบูรณ์และความสุขสวัสดีของท่านประธานาธิบดีทั้งเพื่อความสงบสุขและความก้าวหน้ารุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวอิรัก เป็นที่น่ายินดีที่ได้เห็นความสัมพันธ์ฉันมิตรระหว่างประเทศของเราทั้งสองนับวันจะยิ่งเจริญงอกงามและเข้มแข็งมากขึ้นเป็นลำดับข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าสายสัมพันธ์แห่งความปรารถนาดีนี้จะเป็นรากฐานสำคัญในการขยายความร่วมมือระหว่างกันในกิจการด้านต่างๆโดยเฉพาะในด้านการค้าและการลงทุนอุตสาหกรรมอาหารการท่องเที่ยวเชิงการแพทย์และสุขภาพและความร่วมมือทางวิชาการข้าพเจ้าจึงเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าความร่วมมือของเราจะนำมาซึ่งประโยชน์สุขอันยั่งยืนและก่อให้เกิดความก้าวหน้าร่วมกันของประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายต่อไปในภายภาคหน้าพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในโอกาสครบ 18 รอบพระนักษัตริย์วันประสูติสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาปวเรศวริยาลงกรณ์ เวลา 17:11 น.วันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระอุโบสถวัดบวรนิเวศวิหารทรงบำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในโอกาสครบ 18 รอบพระนักษัตริย์วันประสูติสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาปวเรศวริยาลงกรณ์สมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่ 8 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์เจ้าวาดวัดบวรนิเวศวิหารลำดับที่ 2สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาปวเรศวริยาลงกรณ์ทรงมีพระนามเดิมว่าพระองค์เจ้าฤกษ์ทรงเป็นพระราชโอรสพระองค์ที่ 18 ในสมเด็จพระบรมราชเจ้ามหาเสนานุรักษ์กรมพระราชวังบวรสถานมงคลกับเจ้าจอมมารดาน้อยเล็กประสูติเมื่อวันพฤหัสบดีที่ขึ้น 6 ค่ำเดือน 10 ปีมะเสงตรงกับวันที่ 14 กันยายน 2352 เมื่อพระชนมายุ 20 พรรษาทรงผนวชเป็นพระภิกษุประทับณวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ทรงศึกษาพระปริยัติธรรมในสำนักพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชจนแตกฉานในภาษาบาลีภายหลังได้ตามเสด็จพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชไปประทับณวัดบวรนิเวศวิหาร ในปี 2416 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เลื่อนพระอิสริยยศเป็นพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาปวเรศวริยาลงกรณ์ต่อมาปี 2434 ทรงสถาปนาเลื่อนพระอิสริยยศขึ้นเป็นพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมสมเด็จพระยาปวเรศวริยาลงกรณ์ทรงเป็นสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่ 8 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์และในปี 2464 พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงสถาปนาคำนำพระนามเป็นสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาปวเรศวริยาลงกรณ์ โอกาสนี้ทรงหล่อพระกิ่งปวเรศซึ่งคณะสงฆ์วัดบวรนิเวศวิหารจัดสร้างขึ้นเนื่องในโอกาสครบ 18 รอบพระนักษัตริย์วันประสูติสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาปวเรศวริยาลงกรณ์เพื่อนำรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายสมทบทุนจัดสร้างอาคารพักพระภิกษุสามเณรพระปริยัติธรรมวัดบวรนิเวศวิหารและสมทบทุนก่อสร้างเจดีย์เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุ 6 รอบ 72 พรรษาในปี 2570 ณ วัดน้ำขาวนอก ตำบลน้ำขาว อำเภอจะนะ จังหวัดสงขลา ซึ่งเป็นมาตุภูมิถิ่นเกิดของพระพรหมวชิระรังสี เจ้าวาดวัดบวรนิเวศวิหารรูปปัจจุบัน สิ่งมงคลสักการะที่จัดสร้างประกอบด้วย พระกริ่งปวเรศเนื้อทองคำน้ำหนัก 37.5 กรัม จัดสร้างเท่าจำนวนจอง และพระกริ่งปวเรศเนื้อนวโลหะ จัดสร้าง 9,999 องค์ สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาปวเรศวริยาลงกรณ์ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจเป็นอเนกประการต่อคณะสงฆ์พระพุทธศาสนา สังคมและประเทศชาติ ทรงบริหารคณะสงฆ์ให้เป็นไปตามครรลองพระธรรมวินัยและจารีตประเพณี นอกจากนี้ยังทรงเป็นที่เคารพสักการะของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในฐานะพระราชอุปัธยาจารย์ และทรงเป็นที่ปรึกษาทั้งทางคดีโลกและคดีธรรม ทรงมีพระดำริให้สร้างพระกริ่งเพื่อประทานแก่พระบรมวงศานุวงศ์และผู้ใกล้ชิดนับเป็นการสร้างพระกริ่งขึ้นครั้งแรกในประเทศไทย และเป็นแบบอย่างการสร้างพระกริ่งของวัดบวรนิเวศวิหารจนถึงปัจจุบัน
พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนทรงเป็นประธานแถลงข่าวการจัดงานเฉลิมพระเกียรติเนื่องในอภิลักขิตสมัย 100 ปีวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เวลา 14:30 น.วันนี้พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนประธานกรรมการมูลนิธิสถาบันการศึกษาในรัชกาลที่ 6 และสมเด็จเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาเสด็จไปยังหอวชิราวุธานุสรณ์บริเวณหอสมุดแห่งชาติทรงเป็นประธานแถลงข่าวการจัดงานเฉลิมพระเกียรติพระผู้มาก่อนการ A King Ahead of the Time ซึ่งมูลนิธิพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวในพระบรมราชูปถัมภ์มูลนิธิเพชรรัตน์สุวัฒนามูลนิธิสถาบันการศึกษาในรัชกาลที่ 6 และสมเด็จเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาร่วมกันจัดขึ้นเนื่องในอภิลักขิตสมัย 100 ปีวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวและเนื่องในวาระ 100 ปีวันประสูติสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีและวันสถาปนาพระนางเจ้าสุวัฒนาพระวรราชเทวีเพื่อเฉลิมพระเกียรติและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระกรุณาธิคุณของสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีและพระนางเจ้าสุวัฒนาพระวรราชเทวีตลอดจนเพื่อเผยแพร่องค์ความรู้ในรัชกาลที่ 6 แก่สาธารณชน ภายในงานจัดแสดงนิทรรศการพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจ กิจกรรมเสวนาทางวิชาการ การออกร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของหน่วยงานต่างๆ โดยจะใช้สถานีรถไฟกรุงเทพหัวลำโพงเป็นสถานที่จัดงาน ซึ่งเป็นสถานที่ที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ เนื่องด้วยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดสถานี เพื่อให้รถไฟขบวนแรกสามารถเดินทางเข้าสู่สถานีกรุงเทพเมื่อปี 2459 และเป็นสถานีรถไฟหลวงแห่งแรกของประเทศไทย รายได้จากการจัดงานจะนำสมทบทุนมูลนิธิพระบรมราชานุสรณ์รัชกาลที่ 6 และสมเด็จเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาเพื่อสาธารณกุศล ผู้สนใจสามารถเข้าชมงานได้ระหว่างวันที่ 11 ถึง 16 พฤศจิกายน 2568